สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็มาเจอน้องเหมียวคนสวยนะคะเกษตรกรชาวบ้านกกตูมนะคะ นี่แหละค่ะชีวิตบ้านๆเนี่ยแหละค่ะ ไม่รู้ไอ้ทนมันไปมัดให้พี่หรือเปล่า พี่เนี่ยไข้แตกไข้แตกเอาไม่ช่วยค่ะ ไม่ช่วยค่ะ ตัวใครตัวมันค่ะตอนนี้ สถานการณ์น้องเหมียวไม่ต้องคิดว่าเจ๊จะหวังดีนะ นี่แหละค่ะ อันซุ่มโตน่ะอันดูดน้ำหึ้นอันนั้นบ่โอ้ย
จ้า
ของโอ้ยเพิ่นยังมีโผล่ไปอยู่อ้าวคือตัดยาวใช่ปะ
เอาละมันเยอะ
โอ้ย
แบบอะไรก็ได้แบบเลือกได้ด้วย
ปีกายนี้ก็คือลำมันนี่นะคือจะซื้อแบบว่าเป็นท่อนนะคะ เป็นท่อนละ 5 บาทเนาะ
ใช่
เป็นท่อนละ5 บาทนู่นนี่นั่น แต่ถ้าดูสถานการณ์ปีนี้ก่อนถ้าสมมติว่ายังไงก็เดี๋ยวจะมาสั่งน้องคนนี้ละค่ะ ให้เขาแบบ หาให้ขายเป็นมัดแบบนี้นะคะ แล้วส้มก็ยังปลูกไม่หมดเลย แล้วทีนี้
ปีที่แล้วเขาซื้อมาละ70 บาท
มัดละ70 กว่า ดูสิคะแล้วส้มคือไปหาเอาอันเล็กอันน้อยอ่ะ แล้วอันนี้น่าจะเป็นพันอะไรนะเหมียว
อันนี้น่าจะเป็นใจแอน กับพวงเพชร
อ๋อ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูตาผ่ากระบอกกันนะคะ เดี๋ยวนี่แหละค่ะวิถีชีวิตชาวบ้านกกตูมเนาะ เนี่ยแหละ ก็ฝากก็ กราบขอบพระคุณนะคะ ที่อุดหนุนไอ้มะขามแช่อิ่มของป้าส้มเนาะก็ออเดอร์ก็เข้ามารัวๆก็ขอบคุณนะคะ แบบว่าเนี่ย ก็วันนี้ก็จัดส่งแล้วรอบนึง เดี๋ยวช่วงเย็นก็เดี๋ยวจะไปจัด เดี๋ยวจะไปแพ็คของก็เหลือคนที่ พวกพี่ๆสั่งให้เขาประถอนแม่แบม เนาะก็เดี๋ยวส้มขอเวลาให้มันแบบหวานๆนิดๆนะคะ บางคนเขาก็ชอบหวาน แช่น้ำอะไรคะ
อ๋ออันนี้เป็นน้ำหมักสูตรเร่งรากจ้ะเจ้
อ๋อไหนไหนไหนขอดูหน่อยเผื่อพี่อยากจะ
นู่นนู่นเจ้ดู
อ๋อแฟน
นั่นทำเองใช่
อ๋อ
เร่งราก
ขอซื้อได้ไหมหรือขอฟรีได้ไหม
เออขอฟรีก็ไปเคลียร์หลังไมค์นะคะขอซื้อก็ขวดละ 20
<laughs> ไหนอ่ะ
เออขวดน้ำโค้กนึงนะเจ้
ไหน ไม่พี่กะว่าจะซื้อไปไว้ ไม่แน่ พี่ก็จะดูว่าจะสูบน้ำเหมือนพวกแก
เออถ้าเอาตอนไหนก็ค่อยมาเอามันเหลือเป็นกะลงกะลอนอยู่
อ๋อเป็นเหลือเยอะอยู่ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าทำไว้เผื่อลูกค้าด้วยไง
อ๋อ อันนี้คืออะไรนะ
อะไรหรอ
อะไรนะ
น้ำหมักน่ะเหรอคะ
เร่งอะไรนะ
เร่งราก
เร่งราก เดี๋ยวรอดูค่ะ เดี๋ยวจะได้ฉากกันน้องเหมียวค่ะ ถ้ารากไม่ออกได้เหมียวได้ออกรากแน่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตาผ่ากระบอกนะคะ เดี๋ยวเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตดูตาผ่ากระบอกก่อน เนี่ยค่ะ ก็เหมือนว่า คนแก่นะเนาะเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานแล้วก็ไม่มีอะไรจะทำอย่างเงี้ยลูกก็เปิดร้านให้ดูแลก็เขาก็เหงาบางคนเขาก็ชอบไปป่าไปนู่นนี่นั่นแต่ตาคือไม่มีตัวเลือกก็เลยแบบไปเอากระบอกมาแกะดีกว่า
เลี้ยงหลาน
อันนี้แหละค่ะก็คนแก่เนาะสมัยโบราณเขาจะอยู่ไม่ค่อยเป็นหรอกไอ้ลูกหลานนะอยากให้สุขสบายแต่คนแก่เขาอยากทุกข์เองอันนี้ขอเข้าข้างลูกหลานนะ
อืม
คนแก่นี่ยิ่งพูดยิ่งดื้อ
อืม
ยังกระเด็ก
อืม
คือไอ้ลูกก็เป็นห่วงอยากให้แบบว่า
ให้สบาย
อยากให้สบายเนาะตาเนาะแต่ว่าคือไม่ได้ว่าโทษลูกโทษหลานนะแต่คนแก่เขาดื้อเอง
เออ
บางคนเขาก็หอบเนาะหอบไปเก็บที่ภูอ่ะ
เออ
เนี่ยแหละค่ะกระบอกอ่ะมันไม่ใช่ได้มาง่ายๆนะคะ
อ๋อไปเก็บอยู่หลังผู้คุณเด้อ
เนี่ยทั้งเก็บใช่
เก็บอยู่หลังผู้นี่นะ
เนี่ย โลละแค่ไอ้นี่นะคือจิ๊บจิ๊บค่ะกระบอกก็อุ้ยเม็ดสวยจริงๆเนาะตาเนาะเม็ดใหญ่มากเลยอ่ะ
เออเม็ดมันใหญ่นะ เออต้องเอาเม็ดเถอะเบิ้ง
สนใจ เดี๋ยวให้พี่ถอนมาดูดีกว่าเนาะเพราะส้มก็แบบว่าอยากให้พี่ถอนเป็นคน
อ่า
ไอ้นี่ดีกว่า กว่าจะได้แต่ละเม็ด
โอ้ย
แล้วทีนี้ขึ้นไปเก็บก็ไปเก็บตรงบนเขานะคะไม่ใช่เรื่องขี้หมูขี้หมานะแบบเนี้ย
อ้าว เออ
เนี่ยแหละค่ะ
ไปเด้อหลังเขาคุณเด้อ
พูดถึงเก็บมาเราก็ไม่ใช่ว่าลูกดีตลอดเนาะตาเนาะมันก็คือเสี่ยงเสี่ยงเสี่ยงบ้างค่ะ
เออ หลงเสียก็เสีย
เนี่ยแหละค่ะไอ้ครอบครัวเนี้ยเขาจะขยัน เนี่ยลูกสาวก็ เนี่ยแหละค่ะ
มันเอง
ตัวผอมบางร่างเล็ก งานหนักแกก็เอางานเบาแกก็เอาแต่อีส้มนะงานหนักกูก็ไม่เอางานเบากูยิ่งไม่เอาใหญ่เลยนอนเว้นอยู่ที่บ้านจบ เรื่องสตอคือยกให้อีส้มค่ะ เนาะคนเรามันขยันมันไม่เหมือนกันน่ะจะให้มาเปรียบเทียบซึ่งกันและกันมันไม่ได้เนาะน้องเขายอมรับค่ะคือมีเวลาพักบ้างเปล่า มีเวลาพักบ้างไหมเหมียว
เกือบไม่มีเจ้
เนี่ยแหละค่ะคนมันขยันน่ะมันก็แบบ มันบอกไม่ถูกอ่ะมันก็แบบ
กำลังจะไปกรีดยางอะเนี่ย
ผู เนี่ยแหละคนจะรวยไปมือหน้าส้มน่ะนอนจินตนาการว่าตัวเอง จะรวยไปวันหน้าจะเป็นในอะไรนะคุณหญิงคุณนายไปวันหน้าโอ้ยคงจะดับแล้วมั้ง อ๋อแช่ไว้แล้วพรุ่งนี้เอาไปปลูกเหรอถ่ายเรียบร้อยแล้วเหรอ
กำลังจะไถพรุ่งนี้แล้วปลูกเลย
เอาจริงๆนะตั้งแต่พี่เห็นแกนี่ก่นมันตลอดก่นอยู่แถวไหนกันวะ
กำลังจะ
เห็นแต่ไอ้เหมียวก่นอยู่หมดบ้านก็ไอ้เหมียวคนหยุดแล้วก็ไอ้เหมียวก่นนี่
เอาก็เราปลูกตลอด
รอ
แล้วก็กดไปเรื่อย
กี่เดือนก่นเหมียว
5-6 เดือนก็กดเลยมันหัวใหญ่ไงเจ้เราก็ใส่ปุ๋ยเอา
โอ
ไอ้ที่โพสต์ลงเฟซวันนี้นะ3
้
เดือนนะหัวใหญ่เท่าแขนเจ้แล้วนะ
ปา3 เดือนพวกแกก็กดแล้ว
ตอนนี้มัน3 เดือนว่าจะให้มันสัก5 เดือน ค่อยกด
ให้มันหายใจบ้างเหอะ พี่แล้วเห็นว่าโอ้ยเดี๋ยวก็ไอ้เหมียวกลเดี๋ยวก็ไอ้เหมียวกลมันไปเอาของใครมากลหรือเปล่าวะ หรือของตากับยายวะ
ของตากับยายรอกดมกรา
เออ พี่ก็นู่นแหละ ใกล้ฤดูเงินล้านนู่นแหละ โอเคค่ะ คลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะ ก็ทำคลิปแบบนี้ก็ขอบพระคุณพวกแม่ๆ พี่ๆ เนาะที่อุดหนุนมะขามแช่อิ่ม เนาะรักส้มให้น้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ